กวาด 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 มีความสุขกะกวาด กวาด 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 ยายบ่อยู่กะกวาด กวาดหน้ากวาดหลัง กวาด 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 ทำลาย ทำลาย ยายบอกบ่ให้ทำลายหมาก็ต้องทำลายหน่อยๆ กวาด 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 นี่ ความสุขให้เป็นของกู ความทุกข์ให้เป็นของยาย ยายบ่อยู่ กูร่าเริงบัดนี้ <laughs> กวาด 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 ยัง ยัง ยังมาบอกกูเซาอีกบัดนี้ เอ้า มาบอกกูเฮ็ดต่อบัดนี้ กวาด เมื่อย กวาด กวาด กวาด
พ่อทำไรอะ
กวาด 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 แบบนี้ทั้งวันยังได้วะนะ เมื่อย ตั้งโดนก็สิบอกกูเซาเว้ย กูก็เมื่อยเป็นเว้ย กวาด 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 ยังมาบอกกูเซาอีก แล้วยายก็สิด่ากูบัดนี้ โอ้ย หนีไป มึงมันทำลายโซฟา เออ เอามันหนี บักลูกเนรคุณ มันไปไกลๆ เลย แต่ละมื้อแต่ละเว็นนี่ คือมาพากูออกไปทางนอกเลยวะ โดนๆ เทื่อจั่งปล่อยเนาะ ถิ่มกูไว้แต่ในบ้านเนาะ กูก็บ่มีหยังเฮ็ดแล้วเนาะ พอกูทำลายโซฟาก็มาเครียดบัดนี้ แต่ก่อนน่ะนะ ปล่อยออกได้ออกดีเนาะ บ่ปล่อยกูก็หลุดเอง ทุกมื้อนี้ถืกขังแต่อยู่ในบ้านวะ บ่ได้ออกไปโชว์ผงาดจักเทื่อ เขาเจ้าเลยสิลืม ว่าละฉุน กลายเป็นหมาเบื่อเลยกูบัดนี้ จักหน่อยกูจะกลายเป็นโรคซึมเศร้าอยู่ พากูไปขึ้นรถแหน่นะวะ ได้นั่งเทิงรถจักหน่อยก็ยังดีวะ เอิ้นกูแหน่แบงค์ เอิ้นกูไปนั่งเบาะรถแหน่แบงค์ เอิ้นกูไปนั่งเบาะรถแหน่เร็ว ได้นั่งทางหน้าก็ยังดี พอได้มาดอยู่เด้ อยู่พวงมาลัยหั่นน่ะเร็วๆ เอิ้นกูลุกเร็ว เอิ้นปุ๊บกูลุกปั๊บเลยเด้นี่ ขอแค่เอิ้น ปะ ซั่น หึ อีหลีบ่ หูตึงเลยเด้นี่ ปะ ปะ งั้นกูลุกแล้ว <laughs> กูได้นั่งรถแล้วมื้อนี้ ทางพี้ โอ้ กูล้วน เปิดประตู ได้ขึ้นแล้วกูบัดนี้ ฮึบ นี่ พอได้มาด มีความสุข มาดส่ำนี้ก็เอาแล้วกู พอได้ขึ้นเทิงรถวะ บ่ต้องไปไสดอก โอ้ บักนี่
อีสานเกี่ยว
ไป
อีสานมันซ่า
เอ้า เอ้า <laughs> เดี๋ยวมันแล่นหนีอีหลีตัวนี้ ขอบใจเด้อที่พาขึ้นรถยนต์ ส่ำนี้กูก็พอมีแฮงอะล่ะ บ่ต้องพากูไปไสดอก มึงพากูมาขึ้นรถได้มื้อละเทื่อสองเทื่อ กูก็พอมีแฮงแล้ว ส่ำนี้ล่ะ มา ลงทีเนี้ย มา เออ ตั๋วแต่กู